ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเพิ่นว่ามาข้าวเหนียวปั้นนี่สั่งมาเหนียวไทน้องหมูบัดหาข้าวเหนียวถึกน้ำสั่งมามั่งแต่กระจายเนาะ ขอให้โฮมกันไว้สามัคคีพร้อมพำเด้ออย่าให้เพแตกมากคือน้ำถึกข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย สุขีสุขขังสตังมีใส่สุภูสุคนครับมาแล้วพ่อตาสีน้ำว่าท่านเพิ่นว่า แม่นครับปีนี้เอื้อนได้แล้วพ่อตาสีน้ำ73 74เข้าไปแล้วครับผม ก็ยังมานั่งเบ้านั่งคุยพี่น้องฟังอยู่นะครับผม แล้วก็มาเมื่อคืนนี่ฝันแปลกๆแปลกประหลาดประหลาดจังหน่อยหนึ่งบ่เคยเห็นคนมาหากับมาหาเอ๊ะสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังอยู่หรอกครับ มันมีความในใจเมื่อสมัย40 กว่าปีมาแล้วล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนักร้องดังๆนะครับหลายคน นะซึ่งผมก็ยังคาใจอยู่ว่าเศร้าจักเถื่อหอดซุมือนี่ฮะ จนผมสิตายแล้ววะเอ้า คันบ่ได้เว้ามันสิอุกแตกตายซะตี้คันบ่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่าซั่นแล้วสิเว้าสู่ฟังพอดีฝันก็มาเกี่ยวของนำเนี่ยถึงกาลเวลาแล้วได้บุเนาะ เอามื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านั่นล่ะครับผม กดไลค์กดแชร์ผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมนะครับจะฟังเพิ่นมีหยังแนะนำนะครับบอกไปนะครับคุยไปบอกไปอันนั้นอันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่น้ำว่าซั่นอยากฟังเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับเอาให้ฟังแน่อันนี้ท่านถ้ำเนี่ยพี่น้องขอมาหลายนะครับอยากให้เว้านิทานถ้ำหลายๆค่อยไปครับค่อยเป็นค่อยไปเด้อผมสิพยายามอยู่อันนี้ผมจะค่อยใส่หนีไปซะก่อนคือผู้ใดเนี่ยครับเป็นแฟนรายการพ่อใหญ่สีน้ำแนะนำไปแล้วผมพยายามสิเว้าให้ทุกคนนั่นแหละครับส่วนมากนะทุกกลุ่มนั่นแหละวันต่อไปแต่ว่าซาแน่เร็วแน่ก็ขออภัย และผมบอกท่านก่อนการเว้าการจายุคนี้สมัยนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับ บ่นิ่มบ่นวลบ่อ่อนบ่หวานบางครั้งบางคราก็มีอยู่เด้บาดนี่ แต่ก่อนเนี่ยครับห้อยพ่อใหญ่น้ำนี่เป็นนักเว้าที่บ่มีบ่มีอาเด้ เป็นจังซั่นไหลเล่นๆปานบักตูมผู้เด้นะปานขี่รถเก๋งลงข่อยอาจารย์ขี่รถจักรยานลงข่อยผู้เด้ลิๆๆๆรถเดี๋ยวนี้อยากมีแน่จังหน่อยครับ ใจมันไปจังซั่นปากมันบ่ไปนำนั่นครับนี่สำคัญที่สุดมันเฒ่าแล้วเอามื้อนี้ครับผมสิต่อมื้อวานนี่เด้อ สิต่อมื้อวานนี่ครับเบ้าฟังไว้เรื่อง คำมัดแขน คำมัดแขนผูกแขนเนี่ยครับอวยพรอยู่นำกันนี่เลยนะครับ เอาไปใส่หยังก็ได้บ่เป็นหยัง เลือกเบิ่ง แนวมันครับเป็นประโยชน์ การผูกแขนนี่ครับสั้นๆนะครับสั้นๆกะเมื่อวานนี่ท่านอาจารย์อันนี้เพิ่นให้มานะครับอาจารย์สวัยเพิ่นให้มายาวแน่กลางนี่สั้นแน่อันสั้นๆก็มีนะอันผูกแขนทั่วๆไปนี่ครับง่ายๆจังซี่ก็ได้เด้อ ให้กวดนี้ให้กวดนี้เอาฟังไว้ดีกวดเขาดีกวดเขานี่ครับสำคัญเด้เพิ่นว่า มาเด้อพยาธิโรคข้ากะเพิ่นว่าให้หนีไกลอยู่ดีมีแห้งเด้อ เนี่ยซ้ำดีแล้วครับอันนึง อันนึงก็ สั้นๆเข้าไปอีกนะครับสั้นเข้าไปอีกมีอยู่บ่มีนะครับ ให้กวดนี้ ดีกวดเขานะครับเพิ่นว่าขวัญเจ้ามาโฮมสิทธิ ชัยยะชัยยะขอให้เจ้ามีชัยชนะข้าศึกศัตรูหมู่มั่นทั้งหลายนะครับอย่ามากำกายเบียดเบียนด้วยครับเรียกว่าอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงกำจัดขับเสียเพิ่นว่าให้ทุกโศกโรคภัย หายมีอายุวรรณะสุขภละเทินนี่ สั้นๆได้ดิ หรือสิใส่คำว่ามาเด้อขวัญเอ้ยผูกแขนซ้ายให้ขวัญมาผูกแขนขวาให้ขวัญอยู่นะครับ12 12ขวัญนี่ให้มาเต้าเอา12ขวัญนี่ให้มาโฮมเด้อฝนตกก็อย่าได้ไปนาฟ้าห้องก็อย่าได้ไปไกลก่อนเสาไปจังไปขี้ไฟกลัวก็จังกลัว ลูกแต่ปลามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านตัดให้เขาให้มันสั่นเขาขี้ข้านก็นอนอยู่เฮือน น้ำพี่น้ำน้องอายุวรรณะสุขภละเด้อสั่นมับอันนี้ บ่ต้องยาวหลาย อันนี้หรือสิใส่ครับสั่นก็นั่นมีบ่พญานาคมีคือกัน พุทโธพุทธัตกำจัดออกไป ธัมโมธัมมัตกำจัดออกไปสังโฆสังคัตกำจัดออกไป วิเววิวะนะครับให้ทรงนี้พุทโธปิดนะครับพระเจ้าแพงฤทธิ์กูจะปัดมึงไว้ พุ่นว่าจักรวาลทั้งเจ็ดพุ่นล่ะ สังโฆเป็นห้องธัมโมครับเป็นแสงพุทโธฟ้าปะไลกันสังโฆครับอุชิกำจัด มึงออกไปครับภายนอก ขอบจักรวาล พุทธังพุทโธนะโมครับอัตตา โมครับอัดปาก นาคอัดหูกุกุสันโธ โคนาคามโนเพียงนะ เอาสันบ่นี่สันคักครับ นะสันก็นี่มีบ่มีห่วยสันก็นี่ก็มีเอาสันสันเอาสาธุสาธุ คุณพระให้มาเป็นเข้าเด้อ คุณพระเจ้าให้มารักษาเด้อเทพดาให้มาพาดีเด้อธรณีให้มาซอยเด้อนะครับให้มีบารมีครับต่อทัด ให้มาวัดรอบๆล้อมเจ้า นอพุทโธเพียง สันคักบ่นี่คัก นะ ยาวไปจักหน่อยนึงก็เอาได้นะครับเอา อันให้กว่านี้นี่ดีกว่าเขานี่ก็ได้ยาวๆให้อยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่านอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นเด้อได้เงินแสนเด้อแปนมือไปได้แก้วมันอีโสดโทษให้ว่ายามาพานม่านให้กะเพิ่นว่ายามาไก่ ปรารถนาเงินให้ได้เงิน ให้มันไหลมาเทมาเด้อละก่อนค่ำท่านปลูกไปนะกลางๆนะครับ หลังเทมา พญาโลค่าไก่หายหนีอยู่ดีมีแห้งทืน สันเด้ซุ่มนี่ หรือที่ใส่คำว่าหลังเถื่อเนาะเลือกเอาที่ผมว่ามานี่เลือกเอาคำผูกแขนในเบิดนั่นล่ะ อายุวันนะสุขภละเด้ออายุนั่นให้เจ้ายืนเย่าหมันพันปีขามลวงเด้อ สัพพะคอสัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัยอันตรายน้อยใหญ่ทั้งปวงปวดหัวเจ็บท้องเป็นมะลองจ้องแจ้งแห้งหน่อยให้คอยหายอุบาทพยาธิหาย ให้ไกลห่างครับสามว่าพุ่นที่คายุโกโหตุสัพพทาจงมาเป็นกำแพงแข็งคือเพชรเวทระวังล้อมชัดเจน วันนั้นนั่นไก่ผิวครับผุดพอง อย่าให้มองมนเสาครับขาวแจ้งแจ่มใส อายุวันโนสุขังพลังเด้อท่านผู้ฟังท่านผู้เบิ่งทั้งหลายเด้อฟังรายการพญายศรีนามให้อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุคนเด้อ พัฒนามาใส่อย่างสี่ก็ได้นะครับคันผู้มีไหวพริบจักหน่อยนึง หรือสิเอาแบบชนิดว่าอ้าว มันหลายเนาะ ที่บอกให้มันเบิดจักหน่อยนึงอันสั้นๆเนี่ย มาเด้อขนเอ้ยผูกแขนเบิกไส้เพิ่นว่าจังผืนผาอาพรผืนอ่อนข้าบ่พรพ่อแสนผูกแขนเท้าเท้าก็จะได้เป็นพญาผูกแขนกับพ่อหน้าพ่อหน้าก็จะได้เป็นจักรพรรดิราชผูกแขนอมาตย์ก็จักได้เป็นครับเพิ่นว่าหนึ่งแทนเมือง เบื้องซ้ายมีผู้มาซอยเจ้าเน้อเบื้องขวาก็มีผู้มาซอยสั่งเจ้าเน้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนขาดบ่ได้อันนี้แปดมือไปได้แก้วมณีโสดนะครับโทษให้ก็อย่ามาพ่านม่านให้ก็อย่ามาเรียกว่าเกาะเคาะให้ก็อย่ามาเกี่ยวพันออกจากบ้านให้เจ้าเลยครับพอจะลุ้มเงินลุ้มค่ำอายุวันโนสุขขังพลัง สั้นๆเนี่ยพญายน้ำ ไว้สั้นก็หลายยังว่าห่วยเอาสั้นๆแท้ๆกะสิทธิชัยเป็นบุญอันงามตามคุ้มครองปกป้องนะครับท่านและก็ครอบครัวและก็อีนางพุทธตัญจะธรรมตัญจะสาธุเห็นบ่สั้นคักอันนี้ มันหาบ่ใครได้ความปานใดเด้ แล้วก็ เหลืออันนี้อีกนี่โอ้ ใหญ่เพียงต่อยาหักเด้อเอาจังสี่ตัดเอาจังสี่ก็ได้ ใหญ่เพียงหลักอย่าคนเด้อ10 ปีเจ้าอย่าได้หนาว20 ปีเจ้าอย่าได้ไข่เด้อ ลูกแต่ปลากะมาเฮือนลูกแต่สวนกะมาบ้านเจ้าขี้ข้านกะให้ขึ้นมาอยู่น้ำพอน้ำแม่เด้อจิตติ อัตติวิอัตติอันสามคำนี่ว่าสามเถื่อเด้อ หรือสิใส่ครับว่าผูกเบื้องซ้ายขวัญมาผูกเบื้องขวาขวัญอยู่ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีให้อายุมันขวัญยืนโยโย่ยิ่งยิ่งเฮ็ดน้อยๆก็ขอให้ได้หลายๆเฮ็ดเพียงตีนให้ได้สูงเพียงตาเจ้าเด้อ สาธุ เลือกเอาครับผมนะครับเลือกเอา ใส่ว่าให้ก็ให้หนี ดีก็ให้อยู่พยาธิโรคข้าไก่หาย คิดแนวใดก็ให้ได้สมใจปองทุกอย่างมีแต่ทางก้าวหน้าครับคนหุ่มหักแพง พุทธรักษาสังฆรักษาเด้อนี่สั้นเข้าไปนะครับ อันนี้เรียกว่าสั้นๆนะครับ มานี่ผมที่เอาอันซีเงาๆจักหน่อยหนึ่งมันเป็นเนื้อเป็นความนะครับ จักนิดหนึ่งนี่ก็ได้ อันก็ให้กว่านี้คือกันนั่นแหละแต่ว่ามันหังยาวออกไปอีกก็นี่นะครับบางทีบางคนก็เป็นหมอเบาเนี่ยจักหน่อยหนึงก็เสียวเงาๆจักหน่อยหนึงนะครับบางเสียนี่นะ ทางคนก็สิไปใส่กับว่าสีมือนี้แม่นมือดีปีนี้ก็แม่นปีค่ำนะครับปีนี้ครับเป็นปีเรียกว่าคุณ ผู้ขาผูกแขนให้เจ้านายสิมีโอกาสไปให้ผูกแขนให้เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เสียเจ้านายผู้ทำชอบประกอบความดีอย่าหนีเว้นนะครับจองจูงเด้อขันเจ้าครับมาดมุ่งทางเลื่อนยศปรากฏการเด้อตำแหน่งงานทวีคูณ เพิ่มพูน ลื้อลั่นปุละปีละขันสองขันปุละทั้งเงินเดือนกะเพิ่นว่าเลื่อนตำแหน่งนี่ให้คนหักคนแพงอย่าให้แนงนายหน้าให้แข็งกล้าครับคือว่าลื่นคนหายนะ ให้กะลีคนเพิ่นว่า นะครับ อย่ามองมนอับเฉา เรื่องนักก็ให้มันเป็นนะครับเรียกว่าเบาบารมีสู้คำเด้อทำแนวใดจงลุ่งครับลุ่งป่าให้เพิงเย็น ทุกข์ก็ให้เว้นครับแนวหายก็เพิ่นว่าแนวยากก็ให้กายหนีซะทั้งครอบครัวนะครับอยู่ดีหายห่อนเด้อโอมอุอะมุมะมุนมั่งมหามุนมั่ง ย่าง เจ้านายผู้ใหญ่ดิผู้หลักผู้ใหญ่จักหน่อยนึงนะครับ มานี่ครับคุณครู เนี่ยคุณครูนี่ก็มีเฉพาะก็มีอยู่ครับบ่แม่นว่ามีสั้นๆดิอันยาวๆก็มีนะครับคุณครูก็ได้ เอาจักหน่อยเนาะคุณครูเนาะ มาเด้อพ่อครูเอ้ย ผูกแขน พ่อครูนี่ครับขอให้พ่อครูนี่ยืนยาวมั่นเด้อ เพิ่นว่าพันปีเป็นเขตเพศยาต้องไพ่ให้ก็ห่างเหินขอพ่อครูนี่เด้ออยู่กัดสนิมให้มโนในเด็กอ่อนสอนแต่ก่อไก่แก้วบ่แล้วเล่อ่อนพี่เด้อเด็กน้อยสิบ่เก๋ผมมีอาจารย์สอนมีสมภารเพียงพ่อเนาะให้รอคนให้แข็งคนโฟนปัญญาให้แหลมเสียมครับเสียมคนได้ขุดกลเนาะพ่อครูปุถุชนใดบ่ฮู้พระคุณท่านเพิ่นว่าพานเด้อเพิ่นว่าคุณอาจารย์นั่นเปรียบดังแขนขวาอยู่ในตัวไผมันได้กันกองครับล่องดูบ้างแขนมีสองข้างนะครับเพิ่นว่าหัวบายไส้ก็ต้องซอยเพิ่นว่าคุณอาจารย์บ่หน่อยเด้อครับต้องย่อไว้ระวังเสียนเด้อเพิ่นทำเพี้ยนสู่เป็นคู่สอนสั่งเพิ่นว่านั่งน้ำเด็กน้องหน่อยที่ครับค่อยออกฟอมองคู่น่ะเปรียบคือกล้องเด้อครับค่อยส่องทางไกลตัวทานครับผมเอ้ยอุปไมยก็คือแหวนค่อยแยนได้ครับแปลงร่างคือดังนะครับหนทางเนี่ยครับถนนกว้างปูยางให้รถแล่นนี่ละรถก็ต้องอาศัยทางกว้างไปมาจังคล่องให้ตองบ้างหากเป็นทางนี่ละสมควรเด้อทานเอ้ยเฮากล่าวอ้างว่าคุณเพิ่นนั่นมีหลายครับผม บรรยายบ่มีจบนะครับบ่มีจบคนที่หนุนช่วยผู้เพิ่นรวยเป็นนายห้างนะครับมีสตางค์ซื้อเบนซ์ขี่เขาเรื่องหบดีอาจารย์นี่แหละครับซอยนะครับจังครับ ช่วยได้บางมีครับเพิ่นว่า มื้อนี้ซุ่มพวกผู้คานี่แหละพ่อหมู่ทั้งหลายนี่นะขอให้ท่านพ่อครูเด้ออายุยืนยาวมันด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จตโลธรรมาอันว่าครับธรรมทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละจงมีแด่พ่อครูตลอดวันเดือนปีก็ข้าเทินนะครับผมนี่สำหรับครูบาอาจารย์นะครับเนี่ย บาดนี้ก็มาถึงอีกอันหนึ่ง นานๆนะครับอันนี้ก็ได้นานๆดอกตั้งค่อยได้ผูก เพราะว่าเป็นการผูกแขนแต่ว่าขันหามีโอกาสนะ ไปผูกแขนเมสซี่นะครับสมมุตินะมีโอกาสไปผูกที่ใส่คำไหนเนาะธรรมดามันก็บ่คือได้เมสซี่เนี่ยต้องใส่ของเมสซี่โดยเฉพาะเลยเด้อ ใส่คำว่าหายกว่านี้ดีกว่าใส่เด้อความเจ็บนะครับอย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าให้มีเด้อเมสซี่เอ้ย อย่าป่วยไข่ในเนื้อครับจงหายจิตตังท่านตังสุขวหังนี่นะครับเป็นแมซี่ควรผากนี้จากโลกโศกเศร้าว่าเอาแล้วแล้วฝ่ายกระยมเอาว่าพระมาจันแจ้งแสงถ้ำให้ซ้ายส่องมองลงเห็นเลิกซึ่งถึงห้องปองในบ้าน บอนผู้บานเพิ่นไข่แจ้งแปลงทางให้หนีห่างนี่ขมะบวชสั่งที่หาทางเวียนครับบวงม่านเป็นพ่อยางเป็นพ่อแม่ขี้นะครับแล้วเจ้าแห่งพระธรรมแข็งใจแล้วจึงได้ไล่โลกนะครับเพิ่นว่าเจ้าได้โศกมากหล่นในแม่ชีเอ้ยคักๆเลยครับถือว่าโศกหลายเลยแม่ชีเอ้ย นะเพิ่นว่า ถือว่าโศกมากหล่นเด้ครับเอาตนได้ผ่านไพ่นะท่านเอ้ยแล้วก็เพิ่นบอกว่าแม่ชีเอ้ย เพิ่นว่าครับยิ่งไส้ใดหานกาครับล่าข้องคารวาสเป็นเพราะว่าศาสตร์ก่อนพุ่นบุญคำได้ทรงนำเด้อครับผมกรรมมีน้อยบ่ลงร้อยแม่น้ำใหญ่ตัณหาเพิ่นเปรียบไว้คือครับทะเลกว้างหลวงยาว ขอแม่ขาวขามทะเลครับสามให้มันมุมฟังย่างแต่พวกขาน้อยเนี่ยครับสิร้อยกังอยู่เครื่องว่าง นะครับแม่ซี่เอ้ยอายุวันโนสุขังพลังเด้อเนี่ยอันนี้แม่ซี่โดยเฉพาะเลยนะครับ คันแม่ซี่แล้วบาดนี้ครับมาถึงอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ผู้สาวผู้แสนี่นะครับผู้สาวนี่ก็ต่างหากเด้ เวลาไปผูกแขนผู้สาวหน่อยๆเขานี่ครับซิงๆนี่ไว้อะเตาะนี่ สีไข่คำใดพ่อใหญ่ ส่วนมากแล้วเขาจะใส่คำร่วมๆกลางนะครับเพิ่นว่ามาเด้อขวัญนางลาผู้สวยงามกับเหลาเรียนขอให้ได้ ใส่แต้มครับแนมแล้วก็ว่าแม่นท่องเด้อขันไปมองให้หลงเสือละเพ้อใจเลยครับให้หลงจมตายคมวาดไว้ครับใจบะบ่าวหน่อยหนุ่มขน้องนี่ละขอให้ยืนเย่ามันพันปีเป็นขนาดเด้อศาสนาพุ่นบุญได้พันแหงสวยเด้อให้เจ้ารวยครับ พองงามกูโลกาให้เพิ่นซาวาสนาดันดีล้นลื่นคนเด้อล่ะเอ้ยขออภัยแน่นั่งลาหน้าลี่ครับผู้รวบรอไผมาขอให้เบิ่งเสือแล้วก็เครือเข่าเผาพุ่มเขาเด้อล่ะนางขันเห็นเนี่ยครับซุ่มเพิ่นแล้วครับแนวของดีเจ้าก็จังจ่ายเอาแม่เอาเงินให้พอใส่กำไรนั่นครับยาต่ำคนให้เจ้างามครับวาบเหลี่ยมแววไว้กับซ้ายซองผิวคือท่องปอกไว้ครับไผเห็นแล้วให้ครับอ่อนซ่อนมาเด้อขวนเอ้ยมาอยู่คิงยาเหม็นสาบมาอยู่ขาบยาเหม็นกุยอายุวันนะสุขพลังนะครับมีแห้งเด้อสาธุนี่ครับผมเท่านี้ อันเด็กหน่อยเด้ครับมีบ่มีเด็กหน่อยก็มีครับต่างหากเลือกเอาที่ผมมานี่แหละครับผมนะครับ เอาบาดนี้ผมสิมาเว้าเรื่องอีกอันนึง อันยาวจักหน่อยหนึ่ง อันสียาวๆนี่ครับ มันเป็นคำผูกแขน ใส่ได้ทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันยาว เพิ่นบ่ใครอยากใส่กันดอกยุคนี้แต่ยุคก่อนนี่ครับอันสั้นเพิ่นบ่ใส่เลยนะครับผมใส่แต่ยาวๆจังเฒ่าพ่อเลยเคยไปเว้าให้คนนี่โอ้ยเราบ่เว้าสั้นเด้ครับยาว คนก็มีแต่ต่ออีกเนี่ยพญายสีน้ำต่ออีกเนี่ยอีพอท้องสีสินะแต่กี้นั่นนะครับผม ส่วนมากมันมีอีกผูกแขนอันหนึ่งนะครับผูกแขน ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ย อันนี้ก็ มาผูกแขนเฉพาะ ก็มีของผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ผูกแขนซ้ายให้ขวน มาผูกแขนขวาให้ขวนอยู่32ขวนให้มาโฮมในตำบลนี้ให้เพิ่นกล้าหาญ อันนี้ของกำนัน ของผู้ใหญ่บ้านต่างหากก็มี ของผู้ใหญ่บ้านนี่ก็มีคือกัน ให้กวดนี้ดีกวดเขาครับขวัญเจ้ามาโฮมเด้อพอผู้ใหญ่บ้านเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่น้ำผีขวัญเจ้าอย่าได้หนีไปน้ำเพิ่นผูกแขนซ้ายขวัญมาผูกแขนขวากับขวัญอยู่ ขอให้ท่านครับพอผู้ใหญ่บ้านนี่ครับเป็นสมภารเกินหมู่เกียรติเพียงดาวกาวคนย่อย่องโป้ข้องนั่นก็ให้ดีลื่นหาคนครับเสมอยากเด้อ อยู่ภาคพื้นบ้านอีสานนี่ครับแม่นบ่มีเป็นคนดีให้ลูกบ้านครับได้อาศัยภูมิตุ่มไผ่นะหลักประชาธิปไตยเขามีสิทธิ์เลือกตั้งครับหวังได้แต่ผู้ใครขอให้เป็นนะครับหัวใจบ้านทำงานตั้งพระเนตรเด้องานพิเศษยากยุ่งลุงป้าได้เพึงผ้าเด้อพ่อผู้ใหญ่เอ้ย การไปหน้า หูตาให้แจ้งสว่างผู้ใหญ่บ้านต้องทำทางต้องทำนะครับงานนำทางครับเด้อผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านเอ้ย รับก็ได้หมื่นเด้อตื่นก็ได้แสนแปนมือไปให้ได้ขั้นคาล้านออกนอกบ้านให้ลมคุ้มเงินคุ้มค่ำคือเก่าล่ะครับผมนี่ก็ได้ฝนตกให้เจ้าครับแต่ว่าสมปาว่าหัวลมไม้เจ้าห่มผมไผ่ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีอายุวันนะสุขภระเด้อ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะ กำนันก็อันนี้ขั้นเมื่อกี้ผมว่าสิเว้าเพิ่นเลยลืมผู้ใหญ่บ้านไป เพราะว่ามันสิเอากำนันก่อนผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เนาะมันต้องเอาครับผู้ใหญ่บ้านก่อนมาหากำนันคันกำนันนี่ครับโดยเฉพาะเลย ก็อาจจะว่ามีผูกแขนซ้ายให้คนครับอยู่ผูกแขนขวาเนี่ยครับให้ขวัญอยู่คือเก่าละ32ขวัญให้มาโฮมในตำบลนี่ให้เพิ่นกล้าหาญปรารถนาครับหาญกล้าหลายประการ ขอหนึ่งนั่นเด้อขอให้ท่านได้เมียสาวๆเด้อมาเป็นครูสอนนะครับซ่อนไว้เทื่อละสาว สนุกเนียงนาวบักนาวหน่วยครับสวยสมกับมาล่มเพียงพ่อต่อเตียงครับเฮียงหลอมยามจากหอมหัวห่าวเศร้าไปไก่บอนซ่อนลงไปครับเลาะขางที่เดี๋ยวข้างอืออ่อนมือผลเด้อพอกำนันเอ้ย อันคอสองนี่คอสองให้มีเดี๋ยวว่าคนย่องปกครองกับตุ่มไผ่ทางไฟเหนือไฟใต้ใกล้ไก่ได้เพิงผ้าเด้อรักษาดินดอนยาหน้าสวนเนี่ยครับไปตามสวนไผ่ผู้กวนพี่น้องได้จองแง่ให้ลำเล่เด้อพอกำนันเอ้ยท่านต้องเป็นผู้แก้เด้ย่ามเกิดมีคดีเท่านี้ครับ กองกลางครับอย่าปล่อยว่างครับสงวนไว้อย่าให้เป็นไพ่เมื่อนาครับพัฒนาหาเสียทาครับดอนปูตามิ่งบ้านที่พอกำนันนั่นก็ต้องลำแล่ พายสีมาครับเสียงแง่นะแก่กลางให้ถอยห่าง ทางถนนก็ต้องครับยกล่องคลองน้ำครับว่างามสันตัว ความจำเป็นนั่นก็แม่นน้ำเด้อพอกำนันเอ้ยห้วยหนองคลองบึงนะต้องคำนึงถึงนะครับศาสตร์แนพัฒนาต้องมีน้ำผักผลงามเนี่ยเพราะว่าดินซุ่มปลาน่ะก็แจน แมนปกครองปีน้องแล้วครับจังไข่ มือนี่เด้เนี่ยครับเป็นมือแห่งมงคลเศร้าตำบลครับทุกคนมากครับผูกแขนให้พ่อกำนันเด้ออายุมันขวัญยืนพุทโธพุทธัตเด้อกำจัดออกไปธัมโมธัมมัตกำจัดออกไปสังโฆสังขัดกำจัดออกไปนะครับวีเวนะครับวีเวให้ทรงนี้ ดีกับเขามาเถินผูกแขนพ่อกำนันนะครับมีต่างหากเลยนะอันนี้ก็ได้ ครับมันมีอีกอันคำผูกแขนจาก นิทานที่ผมว่าไว้ สมัยเก่าๆเลยครับคำผูกแขนจากนิทานมันมี สมัยก่อนนั่นนะคำผูกแขนพ่อนาค เมืองบาดาล คือพญานาคผู้ผูกแขนเท่ากำพร้าตอนลงไปตามไก่แก้วเมียเล่านั่นนะครับนางย่นลงไปนะ เท่ากำพร้าไก่แก้วนี่ครับไปกับพอดีพ่อเฒ่าก็ สิทรงขึ้นมาพื้นโลกนี่ก็เลยผูกแขนให้ กับลูกสาวเพิ่นนั่นนะแล้วก็ว่าล่ะเอ้ยอายุวันนะสุขะพละอายุนั่นให้เจ้ายืนยาวมันพันปีขามลวงเด้อสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัยอันตรายหน่อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงจงหายหนีนะครับให้หายหนีเว้น และให้เห็นหน้าพระแก้วมิ่งจอมไตเด้อขออย่าทั่วเราไว้ครับอยู่ในโลกขอให้พ้นโศกโศกาเด้อให้ได้เกิดได้ดูสุตาล่ามเลิศเมืองแก้วเกิดนิรพานผู้เด้อขอให้สุขสำราญลือเดชขอให้พ้นจากทุกขเวทนานี้ อยู่สวัสดีสัตตธรรมาวัตถุธรรมทั้ง7ประการอายุวันนะสุขภละนะครับอรุขยะทวนหาปาฐานปาธิพานนะครับทวน6อธิปเตยะนะครับทวน7จงเสด็จมารักษายังกันทสันดานแห่งเจ้าตาบตัวเท่า5,000 ภาษาก็ขาเทินอันนี้เล่าผูกแขนให้ลูกเขยเล่านะครับนี่ก็ได้ แล้วก็อีกคำผูกแขนอันนึง จากนิทานอย่างน้อเดี๋ยวผมเฮ็ดไปมันดุนนะผมก็ลืมคือว่านะครับ คำผูกแขนของ อันเจ้าเมือง ปัญจ นครราช ผูกให้นางปทุมมา นางปทุมมาหรือว่านางคำกองนั่นแหละครับผมคันว่าปทุมมาคนก็บ่เคยรู้จักผูกแขนเอานางคำกอง จากเรื่องจำปาสีต้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่นใส่คำว่าจังซี่เด้ สิทธิเนี่ยเป็นบุญอันงามตามคุ้มครองปกป้องบักเฒ่าและอีนางพุทธตัญจะธรรมตัญจะสังฆตัญจะขอให้เจ้ากินป่องกินท่านอย่าให้เจ้าได้ครับเรียกว่าญาติน้ำนะครับยื่นยิงเทียราคา ได้กินสิ้นนี่ครับให้ส่งเฮือนอาเด้อให้กินปลาได้จึงหาเฮือนยาเพิ่นซาเจ้าบุญกว้างสุบไม้มีลูกไส้ก็ให้ผู้ประเสริฐให้ลูกแก้วเกิดหัวมูท่อนเด้อให้เจ้าฟังคำสอนพ่อแม่ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศาตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าได้เลี้ยวเบื้องซ้ายเด้อตาเบื้องขวาเจ้าอย่าได้เลี้ยวเบื้องสู่ ถึงยามแลงตีให้เจ้าขับหาผ้าเข่าถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายเด้อล่ะเพิ่นว่าอย่าสุรับหลายตื่นสายผิดเหตุให้เจ้าตื่นจีหมากประสงค์แต่งผ้าง่ายเจ้าสิมีผัวแล้วก็ให้เจ้าถิ่มใจเก่าใจหลังเด้อล่ะเอ้ยให้เจ้าครับเรียกว่ามีเหล่าให้หน่อยก็ให้ยายไผ่มีเหล่าให้ใหญ่ก็ให้ยายขุนแน่ มือมุ่งคุ้นครับของเจ้านางแก้ว ได้กันแล้วก็ให้แต่งผ้าเอาเพิ่นว่าแต่งขวัญเอาขวัญผัวก็ให้มาส้มเมียนี่นำเด้อขวัญย่ำคำไก่เขามาครับนอนหัวเฮี้ยงเพียงเฮี้ยงหมอนให้เจ้าฮักคอให้เจ้าตั้งต่อเฮ็ดตั้งแต่ความดีนะครับความสุขมีเพียงพอ บ่นายแรงคำเศร้าเจ้าอยู่สวัสดีอันนี้เป็นคำผูกแขนของท้าวครับจุลนีนะครับเจ้าเมืองปัญจ นครราชผูกแขนให้นางปทุมมา หรือว่านางคำไอนี่นะครับจากเรื่องจำปาสีต้นนะครับ อันนี้ก็ดี ครับท่านผู้ฟังครับเอาเรื่องผูกแขนเนี่ย คันสิเว้าอยู่เนี่ยบ่ทันได้เสียวหนึ่งนี่ มันมีเป็นตับๆผู้นี้นะแต่ว่าผมยกมาเพราะเป็น ตอนท้องตอนนี่แหละเว้าหลายอย่างพี่น้องเบื่อเข้าก็ไปเรื่องไม่แน่นะครับถ้าสนใจอยากเว้าต่ออยากมีต่ออยากฟังต่อก็อ่านเองไปเว้าเองให้ง่ายนะครับผมแต่ว่าสำเนียงเอียงก็คือผมเว้าน่ะผมมันเป็นคนรวบๆจังหน่อยนึงนะครับห่อนห้นกระวนกระวายในยามเว้าครับบ่ได้ทันใจเจ้าของอะนะพอเป็นคนผมมันแล่นเว้าไปได้ทางเทื่อก็ได้นะ ก็ต้องขออภัยนะเอาแต่เนื้อคำมันนี่ละแล้วทำนองก็ว่าใส่เอาผูกแขนอันนั้นอันนี้ท่านก็เลือกใส่ตามที่ผมว่ามานั่นละ อันใดเป็นเหมาะสมบ่แม่นเอาผูกแขนผู้เฒ่าแล้วมาครับว่าให้ผู้หนุ่มดิเอาแขนผู้หนุ่มไปว่าผู้เฒ่ามันก็บ่แม่นเด้ครับผูกแขนแต่งงานเพิ่นจะว่าผูกแขนนี่ครับคนป่วยมันก็บ่แม่นนะครับต้องใส่มันถือได้ครับมื้อนี้นะครับวันนี้ผมเบิ่งเวลาแล้วมันน่าจะเบิดเด้ครับผมน่าจะหมดเนาะ อ่ะเบิดแล้วก็บ่เป็นหยังดอกครับว่ากันใหม่สนใจเด้อ อยากขับต่ออยากฟังต่ออยากศึกษาต่อนะครับบ่ว่าแต่เรื่องผูกแขนดอกครับ เรื่องย่ำพิธีกรรมต่างๆขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนี่12ข้อง14ประเพณีโบราณนะครับพิธีขาปอบจอดปอบถอยผมปอบอุดปอบ ขาผี โลกปราบห้ายาประดงปุกนะครับต่างๆเลยครับคาถาปุกยังมีเบิดนะครับผมอยู่ในหันใหญ่ธรณีบาธรณี ซื้อรถซื้อล่าขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเนี่ย เอาล่ะครับผมวันนี้ถ้ามีหยังอยากแนะนำนะครับรูปแบบรายการโทร 0895708640 ถึงผมนายสีน้ำ จันทร์เพ็ญเด้อ โทรไป วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พญายน้ำเด้อ มือต่อไปจังว่าอีกเสี่ยวยังมาคุยผมไปอ่านเบิ่งซะก่อน ในจริงโทรศัพท์นะครับลูกหลานก็ติ๊กไว้ว่าอันใดแน่ผมจะตรวจเบิ่งอันใดมีก็จะเอาสู่ฟัง อันใดบ่มีก็สิครับต้องปฏิเสธไปได้ครับบ่แม่นสิรู้ไปทุกอย่างทุกแนวได้ครับผม เอามือในเวลาเบิดอยู่ดีไม่แห้งเด้อ สำบายดีสวัสดีครับ